สวัสดีครับ วันนี้มาอธิบายเกม Live Your Life นะครับ เกมนี้นะครับ เล่นกัน 2-6 คนนะครับ2คนเล่น 8 รอบนะครับ3-4 คนเล่น 6 รอบ แล้วก็มากกว่านั้นเล่น 5 รอบนะครับ ใช้เวลามา 45-60 นาทีนะครับ อายุก็ 14 ปีขึ้นไป หรือน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับ เป็นเกมที่ใช้ทักษะในการคิดวิเคราะห์นะครับ ลองดูแล้วกันครับ ว่าจะสนุกไหมมาฟังคำอธิบายกัน เกมนี้นะครับ เป้าหมายคืออันนี้นะครับ ก้อนสีเหลืองๆเนี่ยนะครับก้อนเหลืองๆเนี่ยมาครับ ก็คือก้อนคุณภาพชีวิตหรือก้อนแห่งความสุขนะครับ ใครมีก้อนนี้มากที่สุดคนนั้นชนะครับ อันนี้คือ 1 ก้อนนะครับ แต่สีส้มนะครับ สีส้มอันนี้นะครับ เท่ากับ5ก้อนนะครับ หรือ 5 ก้อนสีเหลืองเนี่ยนะครับ ใครได้มากที่สุดคนนั้นชนะนะครับ ก้อนเนี้ยก้อนแห่งความสุขเนี่ยจะ เอามาได้ยังไงก็ต้องไปใช้ชีวิตนะครับ โดยการมีการใช้เงินในการใช้ชีวิตไปทำธุรกิจไปเรียนไปค้าไป วัดหรืออะไรก็ตามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มแรกเราเซตเกมอย่างนี้นะครับ จะวางสลับกันก็ได้นะครับ ในตารางเนี้ยเดี๋ยวจะอธิบายกันนะครับ สลับได้ ก็เลือกตารางผู้เล่นมา ตารางผู้เล่นก็จะมีค่าความรู้นะครับ อันดับแรกค่าความรู้ตั้งไว้ที่ 3 ตลอดนะครับ อันดับแรกเวลาขึ้นต้นเนี่ย3ตลอดนะครับ ค่าความรู้นี่จะขึ้นมาได้ยังไงนะครับ เราจะก็ต้องไป2อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู โอเค มีอันนึงคือมหาลัยครับ เสีย 3 บาทได้ 2 ช่องความรู้นะ ได้ความรู้ขึ้นมา 2 ช่องนะครับ กับโรงเรียนนะครับ เสียบาทหนึ่งได้ความรู้ขึ้นมา 1 ช่องนะครับ ก็ มหาลัยเนี่ยสามารถลงได้ 2 คน คือถ้าอันนี้ลงได้เยอะในโรงเรียนนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเล่นกัน เราก็จะรู้นะครับ โอเค ก็สมมุติว่า 2 ช่องก็เดินไปเป็น 5 นะครับ มาถึง 5 เนี่ยทำไง ก็มันจะมีไอ้ลูกเต๋าเนี่ยฮะ ก็คือความสามารถที่จะมาโยนลูกเต๋าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้ตอนไหนก็ได้ ไม่ใช้ก็เก็บเอาไว้ ใช้แล้วก็หมดทักษะนะครับ ถ้าขึ้นไปไอ้ตรง 6 7 เนี่ยเขาจะได้ รอบหนึ่งก็ได้เงินเดือนขึ้นบาทหนึ่ง อันนี้ 2 บาท อันนี้ 4 บาทนะครับ 11 12 นะครับ แล้วก็จะได้ไอ้ทักษะการดูลูกเต๋าเพิ่มด้วย ถ้ามาถึง 14 15 นะครับ ก็จะได้ก้อนความสุขนะครับ ได้ครั้งเดียวเลิกนะครับ ต่อไปสุขภาพนะครับ สุขภาพเนี่ยมันเริ่มที่ 3 ใช่ไหม แล้วจะขึ้นได้ยังไงมาจากนี้ครับ เห็นไหมตึ๊ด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 ร้านอาหารนะครับ ก็คือจ่ายบาทหนึ่ง แล้วก็ได้ 2 หัวใจหรือ 2 ช่องนะครับ สมมุติจ่ายบาทหนึ่งแล้วก็จาก 3 นี่ก็เป็น 5 นะฮะ ถ้าขึ้นมาถึง 7 8 นี่จะได้ก้อนความสุขนะครับ แต่ว่าถ้าลดนะครับลงเนี่ยสุขภาพลดได้จากการที่จะไปทำงานนะครับ ทำงานอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่นี่ มี 2 อัน 2 บริษัทบริษัทหนึ่งเดี๋ยวให้ดูก่อน ก็บริษัทหนึ่งทำงานได้ 2 บาทนะครับ ส่วนอีกบริษัทหนึ่งได้งานบาทหนึ่งนะครับ ช่องไม่เท่ากันไหมเวลาลงนะครับ ก็ทำงานเนี่ยสุขภาพจะลด1บาท แต่ว่าเอ้ย1ช่องนะครับ แต่ว่าจะได้เงินนะครับ ข้อดีคือได้เงินแต่สุขภาพลดนะครับ มันเป็นสมดุลของชีวิตครับ แต่ว่าถ้าลดมาต่ำกว่า1เนี่ยจะเสียค่าก้อนความสุข1ก้อน ลดมานี่อีกก็จะเสียค่าความสุขนะครับ เยอะอีกแล้วก็จะโดนหยุด1ตาด้วยถ้ามาหยุดท้ายสุดนะครับ แล้วก็ค่อยไปเริ่มที่3ใหม่นะครับ หลังจากหยุด1ตา ต่อไปนะครับก็คือ หุ้นนะครับพอร์ตหุ้นคืออะไร มันจะมี3บริษัทนะครับในการซื้อหุ้นนะครับ แดงฟ้าเขียวนะครับ แดงแดงเนี่ยนะครับ เราจะเริ่มจากตรงกลางเนี่ยเราเซตอย่างนี้ตลอดนะครับ ตรง2 3 4นะฮะ สมมุติเราซื้อหุ้น2บาทนะครับ ก็ให้เขา2ธนาคาร2บาทเนี่ยเราก็เอาสีแดงมาวางที่เลข1ถือว่า1แต่สมมุติว่าเราซื้อ12หุ้น ก็24บาท เราก็วางอันเนี้ย1กับ2นะครับ เป็นจำนวนหุ้นเข้าใจไหมฮะ ตามสีบริษัทนะครับ ก็จะซื้อจะขายตอนไหนก็ได้แต่ซื้อเนี่ยซื้อหลังจากที่เล่นอันเนี้ยหมด2รอบนะครับ เอาออกไปก่อนนะครับ วิธีการเล่นนะครับก็คือเริ่มจากผมเป็น first player ครับหรือผู้เล่นแรกนะครับ ก็จะมี 2 แต่ละรอบจะเล่น 2 ครั้งนะครับ2เดิน2ตานะครับ สมมุติผมเล่นก่อน ผมสมมุติจะไปทำงาน ผมก็เล็งไว้ที่ท่องผมวางที่ท่องเที่ยวนะครับ จะไปมหาลัยก็วางที่ไอ้ตรงธุรกิจนะครับ อันดับแรกคือเรื่องอีกคนนึง เขาก็อยากไปทำงานกัน แต่เขาอาจจะแบบอยากไปอย่างอื่นมั่งนะครับ เส้นเสี่ยงโชคอะไรเงี้ยนะครับ ลองดูนะครับ ต่อไปนะครับวางเวลาเดินนะครับ สามารถเดินได้ 1-2 ตาครับ อย่างเช่น 1 ตา 2 ตานะครับ จะไปกิจกรรมก็ไปกิจกรรมนะครับ มหาลัยก็1อันนี้เดินได้ แต่ว่าถ้า 3 ตาอย่างเช่นไปร้านอาหาร 1 2 3 ต้องเสียเพิ่ม 1 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าอยากไปแบบทำงานเนี่ย ก็อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าต้องเสียให้ไอ้คนเนี้ย บาทหนึ่งเป็นค่าผ่านทางนะครับ แล้วเดินเสร็จก็ต้องคว่ำลงนะครับ คว่ำคว่ำคว่ำเงี้ยนะครับ โอเค เล่นเลย เวลาเล่นครับ เริ่มแรกนะครับทอยลูกเต๋านะครับ เราลูกเต๋านี่เพื่อทำงานนะครับ ไม่ใช่แข่งกัน โอเคต่อยปุ๊บนะครับเสร็จแล้ว เริ่มเล่นทุกคนก็จะมีตังอยู่ 5 บาทนะครับ แต่ว่าเนี่ยให้ดูนะครับ ตาราง mark จุด เวลาเล่นนะครับ 5 บาท แต่ว่า รอบแรกเพิ่ม 2 บาทเป็นเงินเดือนออกนะครับ รอบ 2 เพิ่มความรู้ รอบ 3 เพิ่มเงิน เพิ่มไอ้ม่วงๆนี่คือหวยออกนะครับ เดี๋ยวเราเล่นกันรู้เอง เอา mark จุดไว้ที่ 1 ก่อนนะครับ ดังนั้นครั้งแรกเราก็ได้ 7 บาทนะครับ ทุกคนได้ 7 บาท แต่เมื่อเล่นเสร็จเนี่ย แต่ละรอบจะต้องเสียภาษี 2 บาทด้วยนะครับ เราโยนลูกเต๋าแล้ว เราก็เปิดอีเวนต์นะครับปุ๊บ เหตุการณ์นะครับ ส่งเสริมธุรกิจ SME รอบนี้ไม่รับเสียภาษีจากธุรกิจคือถ้าไปธุรกิจเนี่ย ธุรกิจอันเนี้ยจะไม่เสียตังค่าทำธุรกิจเดี๋ยวเราไปกันนะครับ โอเค ผมสีส้มนะครับผมเริ่มแรกเลยผมไปทำงานก่อนผมชอบทำงานปึ๊บ ผมได้2บาทจากธนาคารนะครับ2บาทเนาะธนาคารเอาไปนะครับ แล้วผมก็ต้องวางลูกเต๋านะครับ ผมได้5 5 5เลยโอ้โห5มีอะไรบ้างลูกเต๋าที่วางกี่ลูกก็ได้นะครับ แต่อีกลูก ก็ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องวางนะครับ อย่างนี้ไม่ได้ตังค์คือไอเนี้ยมันจะได้ตังค์เพิ่มนะครับ มานะครับเดี๋ยวเล่นไปรู้ ผมเสร็จแล้วต่อไปเพื่อนสีเหลืองนะครับเพื่อนสีเหลืองก็อยากไปไหนดี เพื่อนสีเหลืองก็ชอบทำงานนะครับแต่เขา ชอบทำงานก็ไป2นะครับก็ได้ตังค์2บาทนะครับตะกี้ลืมลดเฮลครับลดสุขภาพ1สุขภาพครับทำงานนะครับ เพื่อนสีเหลืองนะครับได้อะไรมั่ง เดี๋ยวโทษทีสมมติว่า135นะครับ135มีอะไรมั่ง3 1ไม่มีหมดแล้วนะครับ5ก็วางไว้ก่อนนะครับ โอเคต่อไปครับ สีส้มผมครับผมอยากไปไหนดีผมอยากไปมหาลัยครับมหาลัยเสีย3มหาลัยเสีย3บาทนะครับตึ๊บผมก็เสียตังค์3บาทไป ผมก็ขึ้นค่าอันนี้ลดแล้วลดเฮลเวลาทำงานเหลือเป็น5 5มีความสามารถในการโยนลูกเต๋าเมื่อไหร่ได้อีก1รอบ ถ้าผมใช้นะผมก็เอายังไม่ใช้เก็บไว้ได้ ต่อไปครับเพื่อนอีกคนหนึ่งสีเหลืองนะครับ เขาอยากไปเสี่ยงโชคนะครับปุ๊บคว่ำเดินเสร็จแล้วคว่ำเสียบาทหนึ่งหรือกี่บาทก็ได้แต่เขาซื้อหวยครับหวยอันนี้คือหวยครับเหมือนซื้อหวยเลยซื้อ4บาทก็ได้ได้4ใบแต่เขาซื้ออันหนึ่งได้สักเวลาหวยออก3 2หรือ2 3ได้หมด ได้ตังค์10บาทครับถ้าชนะถ้าถูกรางวัลนะครับเก็บไว้ หมดรอบแล้วซื้อหุ้นไหมครับก็จะมีการซื้อหุ้นครับสมมุติว่าผม2เนี่ยผมซื้อ2บาท ซื้อ2บาทปุ๊บ ผมทอนไป3บาทผมได้หุ้นนะครับสีแดงผมซื้อหุ้นสีแดงนะครับหุ้นเนี่ยวางที่เลข1เพราะว่าได้1หุ้น ไอ้คนนึงไม่ซื้อไม่เป็นไรต่อไปเปิดหุ้นครับจะขายจะซื้อตอนไหนก็ได้นะครับปุ๊บ1น่ะ ตึ๊ดลบ2บู้น่าซื้อมากเลยสีฟ้า ปุ๊บลบ2อู้นี่นางนะอันนี้ยังซื้อไม่ได้ครับเพราะลบติดลบ <laughs> ถ้าอันนี้ซื้อได้เมื่อ2ครับ ตอนนี้สมมุติว่า ผมสามารถจะซื้อจะขายเมื่อไหร่ก็ได้นะครับหุ้นสมมุติว่าตอนนี้ผมอยากขายอันนี้ดูตัวอย่างผมก็เอาหุ้นออกแล้วผมก็ได้3บาทเพราะว่าหุ้นมันกลายเป็น3บาทแล้วนะครับ ต่อไปครับหมดรอบต้องเสียภาษี2บาททุกครั้งครับ เสร็จแล้วตั้งครับขึ้นรอบใหม่ ขึ้นรอบใหม่เนี่ยมันจะได้ค่าหนังสือ1ค่าก็เพิ่มไปปุ๊บ อันนี้ก็เพิ่มปุ๊บทุกคนได้ความสามารถ นะครับขึ้นรอบใหม่ เสร็จแล้วทำอะไรโยนลูกเต๋าครับอย่าลืม ผมโยนให้ปุ๊บ ปุ๊บโยนลูกเต๋าเสร็จแล้วก็ นะครับ อันนี้นะครับโยนลูกเต๋าเสร็จเปิดเหตุการณ์นะครับหรืออีเวนต์นะครับ เหตุการณ์เนี่ยมาดูก่อนโอ้ยภัยพิบัติ ภัยพิบัติเห็นไหมเสียตังค์คนละ3 บาทยอดเลย ภัยพิบัติอันนี้เสีย3 บาทเหลือ2 บาท อันนี้ก็เสีย3 บาท ตอนนี้ต้อง น่าจะต้องไปทำงานกันแล้ว <laughs> เพราะว่าเงินเริ่มหดหายเพราะภัยพิบัติครับ ภัยพิบัติไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วต่อไปทำไงผมเดินนะครับ ผมเดิน ผมสีส้มนะครับผมน่าจะต้องไปทำงานแล้วแหละ ปึ๊บอีกนิดนึง ผมคว่ำผมได้2 บาทเพราะว่าเสียใจภัยพิบัติผมก็ต้องเดินมาใช่ไหม ปึ๊บ แล้วผมก็ มี6ผมก็วางเลยปึ๊บ วางนี้เสร็จผมได้3 บาทเลยนะครับ เพราะว่า นี่เป็นเงินนะครับแต่ผมต้องเสียเฮลครับผมต้องเล็งอาหารและต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวสุขภาพเสร็จก้อนความสุขไม่ได้นะครับ ต่อไปตาน้องสีน้องเหลืองนะครับน้องเหลืองก็ต้อง น้องเหลืองมี3 บาทครับน้องเหลืองจะไปไหนดีน้องเหลือง นิสัย นี่น้องเหลืองไปวัดครับไปวัดเสีย2 บาทครับ วัดคืออะไรนะชิตังเมโป่งโป่ง มาดูวัดกันนะครับ วัดนะครับเสีย2 บาทนะครับอันนี้ หยิบมาทั้งกองครับวัดแล้วเลือก1อันนะครับอย่างเช่น อันนี้ได้3 บาทเห็นนะ โทษทีได้2 บาทนะครับ อย่างเงี้ยแล้วก็มีพวกแกล้งกันด้วยอย่างเช่นแบบว่าฉันจะเสียตังค์ฉันให้เธอเสียแทนอะไรเงี้ยนะครับแต่ผมอันเนี้ยผมเอาอันนี้เพราะว่า วัดไม่ต้องบอกเขานะครับเหมือนซื้อผมก็ใช้เลยนะครับ ได้3 บาทนะครับ มันก็คุ้มอยู่มะเพราะตอนนี้เงินน้อยต้องรีบเกณฑ์เงินก่อนแล้วแต่นะครับใช้ชีวิตยังไงก็ได้ไม่บังคับนะครับ ต่อไปตาผมเริ่มมีเงินแล้วผมไม่ไปทำงานแล้วผมไปอันอื่น ผมไป ไหนดี ไปท่องเที่ยวแล้วกันนะครับ ผมคว่ำ แต่สุขภาพผมเริ่มจะ ยดแล้วผมซื้อ3 บาท ได้1ความสุขเห็นไหมอันนี้ก็ได้ไอ้ก้อนที่จะนำสู่ชัยชนะและ1ความสุข แล้วก็สี สีเหลืองเดินสีเหลืองเดินสีเหลืองไปไหนดีสีเหลืองไป1โอ้ยสีเหลืองมันต้องไปอย่างนี้ปึ๊บสีเหลืองไปทำธุรกิจครับ ธุรกิจคืออะไรคว่ำเลย ธุรกิจคืออะไร ธุรกิจก็คืออันนี้ฮะเลือกมาหนึ่งสมมุติให้ดูไรเดอร์สมมติไรเดอร์นะฮะ1 ถึง 3 1 ถึง 3เสียตังค์บาทหนึ่ง 4 5 6ได้ตังค์นะครับเอาใช้เต๋านอกโยนปั๊บตึ๊บเอ้ยโทษที เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวงง โอเคสมมุติ3 3เสียบาทหนึ่งนะครับ แต่ว่าคนนี้เขามีค่าความรู้ให้5เขาสามารถโยนใหม่เพิ่มเพราะว่าเสียฉันไม่อยากเสียฉันโยนเพิ่มเพราะว่าฉันมีความสามารถในการโยนเพิ่มอีกอันหนึ่งก็โยนไปปั๊บ6 6ได้3บาท นะครับ 6ก็ได้3บาท ใช้แล้วทิ้ง เปลี่ยนอันใหม่นะครับเห็นไหม เสร็จแล้วเสร็จซื้อหุ้นไหมไอ้ที่ซื้อน่าซื้อที่สุดก็คือสีฟ้าครับผมซื้อสีฟ้า2บาทสมมุติ ซื้อสีฟ้า2บาทป้าก็จะเอาสีฟ้ามาวาง2อันนี้ซื้อสีฟ้า3บาท นะครับไอ้4บาทเลย รวย4บาท เอาสีฟ้ามาวางที่4บาทเลยโอเค4บาทมาวางที่4นะครับโอเคเปิดหุ้นครับ รอบที่2เนาะ ปั๊บ-2โอ้โห ปั๊บ-2โอ้โห ยังไม่ควรขายปุ๊บ-1เสร็จแล้ว ก็ยังไม่ควรจะขาย <laughs> แล้วก็สับใหม่นะครับแล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วก็ยังไม่ขายเพราะว่าต่อไปครับ เสีย2บาทนะครับทุกคนเสียภาษี2บาทแล้วก็เคลียร์ไอ้ตรงทำงานนะครับกลับมาเพราะว่านี้เต็มแล้ว แล้วเปลี่ยนใบใหม่ ปึ๊บ โอเค ต่อไปตั้งครับเริ่มรอบใหม่ตึ้งตึ้งตึ้งเรายังเล่นไม่หมด ตอนนี้ทุกคนน่าจะไปร้านอาหารกันครับเพราะว่าสุขภาพย่ำแย่ นะครับ ผมขายดีกว่า ผมมีสีฟ้าผมต้องขายบาทหนึ่งแล้วผมไม่มีตังค์ขายอันหนึ่งก็ลดไปหนึ่งได้บาทหนึ่ง โอเค ต่อไปอีเวนต์นะครับ อ้าวเดี๋ยวอันนี้ อีเวนต์เอาใหม่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวครับส่งเสริมการท่องเที่ยวใครไปลงทุนท่องเที่ยวได้ก้อนความสุขเพิ่ม1อันนะครับปกติได้อันเดียว นะครับโอเคเริ่มแล้วทุกคนเริ่มเงินหมดแล้วก็เฮลก็ไม่ดีด้วยโอ้โหอย่างผมจะไปลงอะไรดีเนี่ย ไปร้านอาหารครับผมต้องเสียบาทหนึ่ง นะครับปึ๊บ แล้วก็5เฮลก็เพิ่ม1 2ก็เป็น3กลับที่เดิมเพราะกลัวตังค์หมด ต่อไปครับอีกคนหนึ่งนะครับ ตะกี้โยนลูกเต๋ายางลืมมันจะลืมโยนลูกเต๋าไปก่อนค่าเงิน เสร็จแล้วอีกคนหนึ่งสีส้มนะครับสีส้มไปไหนดีเงินก็ไม่ค่อยมีแล้ว ค่าแต่ว่าก็ต้องเสี่ยงกันแล้วปึ๊บปึ๊บตะกี้เจอภัยพิบัติไง ปึ๊บ ค่า health ก็เพิ่ม4เห็นไหมต่อไปก็ตาผม ผมก็ไป ผมก็เงินหมด ไปไหนดี แต่ว่าผมสามารถขายหุ้นได้โอ้ยจนจริงๆเลยบาทหนึ่งนะครับผมขายเลยเพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> ไม่อยากเสีย นะครับผมไปทำงานดีกว่าได้ตังค์บาทหนึ่ง ปึ๊บ แต่ค่าเฮลก็ต้องลดนะครับ แล้วก็เอาลูกเต๋าไปวางนะครับ วางไม่ได้อีกโอ้ยคนเราผมใช้ค่าไอ้ที่เดินลูกเต๋าครับเพิ่ม1อันปึ๊บตะกี้ฮะ ผมได้2ครับผมไปวางได้นะครับ โอเคอันนี้ก็จะได้ตังค์กับเพื่อนคนละ2บาทนะครับเพราะว่าเป็น3ครับแยกเป็น2นะครับคนละ2สีเนี่ยก็ได้2คนละ2บาทค่อยรวยขึ้นมาหน่อย นะครับ โอเค ต่อไปผมลดเฮลไปแล้ว ต่อไปเพื่อนสีเหลืองนะครับเดินไปกิจกรรมครับ กิจกรรมคืออะไรคว่ำเดินแล้วคว่ำเนาะ กิจกรรมคืออันนี้ ตึ๊บ นะครับ เลือก3ใบ ปึ๊บ แล้วเปิดมาข้างบนเสียครับข้างล่างได้ไอ้ข้างล่างได้ ตอนนี้ อันเนี้ยต้องมีค่าคนหนังสือ6ถึงจะทำได้อันนี้ก็ตัดไปมันยังไม่ถึง6มัน5อยู่อันนี้เสีย4บาทได้สุขภาพได้ก้อนความสุข อันนี้เสีย2บาทก็น่าจะเป็นช้อยอันนี้ฮะ2บาทเสีย1ความได้ความสุข1อันนะครับต้องอันนะครับหยิบ3เลือก1ปึ๊บเสีย2บาท ได้1ความสุข ครับเสร็จแล้ว จะซื้อหุ้นไหมนะครับ คนนี้หมดตังค์แล้วนะครับผมก็มีอยู่บาทหนึ่งผมก็ซื้อสีฟ้าใบหนึ่ง มันขึ้นแล้วครับชีวิตมันไม่แน่ไม่นอน ขอให้บวกเยอะๆจะดีกว่าปุ๊บบวก2ครับสีแดง สีแดงไป3แล้วบวก1ครับ โอ้โหยังดีหน่อยลบ2ครับ โอเค เอาไว้ข้างล่างเลยปึ๊บตอนนี้ก็สีฟ้านะครับ คนนี้เขามีสีฟ้าครับ สีฟ้า4อัน สมมุติเขาขาย3อันก็เหลือ1อันก็ได้ตังค์3อัน3คูณ2ได้6บาท6บาทนะครับ ส่วนผมเนี่ย ผมมี1อันผมขายผมก็ได้2บาทนะครับ จึ๊บ เอาออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วยังไงเสร็จแล้วเสียภาษี2บาทครับคนนี้ก็อะไรปึ๊บ2บาททอน3บาท ปึ๊บ นะครับ โอเคต่อไปครับขึ้นรอบที่3นะครับตอนนี้หมดแล้วนะครับ รอบที่3เนี่ยมาดูกัน เราสังเกตนะครับรอบที่3เนี่ยได้ตังค์2บาทหวยออก ปึ๊บ วาง mark ไว้นะครับ เอาหวยก่อนได้ตังค์2บาทก่อนเดี๋ยว ทุกคนจะไม่พอใจ <laughs> 2บาทไปแล้ว โยนลูกเต๋านะครับเพื่อเป็น หวยนะครับ ป้า53ครับผมมีอะไรเขามีอะไร32นะครับ แต่คนนี้เขามีพลังในการที่แบบว่าโยนลูกเต๋าใหม่ได้1ครั้ง เขาก็ใช้เพราะว่าเขาได้32หรือ23เขาได้3ได้แล้วถ้าได้2ก็จะโอเคมาก ต้องได้2ปุ๊บ ไม่ได้ครับ <laughs> จบหวยกินครับ <laughs> เอาวางนะครับมันออก3553ครับ โอเคอันนี้ก็จ้าไปนะครับ ต่อไป ตั้งครับกิจกรรมไปแล้วมหาลัยไปแล้วเสี่ยงโชควัดไปแล้ว โอเค นะครับตั้งเสร็จเพื่อเล่นต่อไปนะครับ ก็เกมก็จะมีประมาณนี้นะครับลองเล่นกันดูนะครับแล้วก็ ถ้ายังไงถ้าไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาหาผมได้นะครับ อาจารย์อาร์ตจากมหาลัยเกษตรศาสตร์ครับ 0853615680 นะครับ แค่นี้ครับ